ครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันเร็ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายดาวมงคลนะครับ ตอนนี้ผมจะเป็นผู้บ่าวแล้ว ผมจะมาซ้อมฮิปฮอปก่อนออกงานครับผม โอ้โห ฮิปฮอปก็ทำยังไง ฮิปฮอปก็ทำกันยังไงลูก ดึงดิ่งดึงดึงดึงดอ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 ง เฮ้ย โอ้โห โอ้ ฮิปฮอป ฮิปฮอปของแท้เลยนี่ ฮิปฮอปของแท้
ของแท้ ของแท้ เดี๋ยวพอเปิดเพลงให้
ฮิปฮอปของแท้นะคะ วันนี้เราจะมาซ้อมนะคะ ก่อนออกงานเนาะนะคะ FC แถวยโสนะคะ และศรีสะเกษเจอกันได้นะคะ ในวันที่ 8 9 10 นะคะ
มันติดลิขสิทธิ์บ่ฮิปฮอปนี่
ฮิปฮอปติดลิขสิทธิ์แล้ว
บอกแล้วมันบ่ต้องใส่เอาอันเพลงกันตึม
ลิขสิทธิ์หมดเลย กันตึมก็ลิขสิทธิ์ โอ้โห เดี๋ยวก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ผมพร้อมแล้ว ก็มาดิครับ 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 โอ้โห อันไหนมาดิครับยังไง มาดิครับยังไง มาดิครับยังไง โอ้โห ก็ผมมันของแท้ ก็ผมมันของแท้ ผมมันของแท้
นั่งลงนั่ง
เออ อ๋อ ใครมานักเลงแถวนี้เดี๋ยวผมจัดการให้ โอ้โห ก็ผมมันของแท้ ก็ผมมันของแท้
ยกขาขึ้น
ไหนของแท้ทำยังไง โอ้โห ก็ผมมันของแท้ ก็ผมมันของแท้ โอ้โห โอ้โห อย่ามานักเลงแถวนี้นะ โอ้ เดี๋ยวผมจัดการนะ ก็มาดิครับ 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 โอ้โห
เอาลองลำ
เราจะมาซ้อมก่อนออกงานนะคะ FC ยโสนะคะ ทำบุญนะคะ บ้านนะคะ เจอกันได้ในวันที่ 8 ที่ 9 นะคะ ทุกคน จะได้เจอรอยยิ้มหวานๆ โจ๊ะ เฮ้ โอ้ เฮ้ย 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 เฮ้ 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 คือดีดแท้วะ ลูกชาย FC คือดีดแท้วะ โอ้ คุณครูมีไม้เรียวอยู่ในมือนะคะ ครูฝึกมีไม้เรียวอยู่ในมือนะ วันนี้ต้องให้พ่อเป็นครูนะลูก ต้องให้ครูฝึก โอ้ ต้องยอมครูฝึก 1 วันนะครับ โอ้ น้องดาวบอก คุณครูนี่ก็เหลือเกินเนาะ เออ
เอาท่านั่งด้วย ท่านั่งด้วย เอาจับรถครับ เอานั่งรถด้วย ครับ เอารถครับ เอารถ เออ เออ เอารถครับ เออ เอารถซ้ายด้วย เออ เฮ้ย เฮ้ย นั่งลง เฮ้ย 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 เฮ้ย
น้องดาวบอกว่างัดใส่คุณครูเลย ทำไมต้องชอบถือไม้เรียวอ่ะ
เดี๋ยวเป่าแคนดู
อ่ะ เป่าแคน เป่าแคน
เป่าแคนก่อน
โอ้โห เด้งดีๆ นะครับ หมอแคนครับ เออ เออ
อันนี้บอก พี่บอก เอาดิ
โย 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 ฮิปฮอปต้องโย โย โย อ่ะ โย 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 อ่ะ ฮิปฮอปต้องโย โย อ่ะ โย โย ฮิปฮอปต้องโย โย โย ฮิปฮอปเขาต้องโย โย โย เดี๋ยวพอ เอ๊ะ โย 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 เอ๊ะ เอ๊ะ โย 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 เอ๊ะ โย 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 เอ๊ะ เอ๊ะ โย โย เอ๊ะ โย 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 ประกาศให้ลูกรู้ไปเลยว่าเราน่ะของแท้ เฮ้ย โย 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 เฮ้ย โย ดูด้านหน้าหมอแคนหน่อยสิ โย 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 เอ๊ะ เอ๊ะ โย โย โอ้ โย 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 ต่อไปน้องดาวต้องสอนพ่อจริงๆ แหละ ต่อไปน้องดาวต้องสอนพ่อเต้นแล้วนะ โย โย โยก่อนเร็ว ไหนทำยังไง ทำยังไง จะโยโย่ยังไง จะโยโย่ยังไง ทำไมยิ้มหวานจัง ผมอยากให้โลกรู้ว่าผมคือของแท้ครับผม เออ เออ เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้โห รอยยิ้มเวลาได้ยิ ยินเสียงเพลงนะ สุดยอดมากเลย ยิ้มปากหอย ยิ้มหวานแผ่แว่นะคะ นี่คือความสุขของเขานะคะ ถ้าได้ยินเสียงเพลงนี่คือความสุขของเขา เด็กชายดาวมงคลนะ เด็กดีในวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้านะคะ โอ้โห ดู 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 โอ้โห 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 เฮ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ย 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 น่ะ ดูรอยยิ้มของเขาซะก่อน มีความสุขมากนะคะ ถ้าได้เต้นนี่ โอ้โห ยิ้มปากหอยแผ่แว่นะคะ เอฟซี เบิ่ง เบิ่งปากเพิ่นหอยๆ โอ้ย ปากหมานได้นี่ค่ะ ปากหมานเพิ่นได้นี่ ยิ้มหอยๆ นี่
ยกขาขึ้นอีก
อ่ะ ยกจักหน่อย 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 ก่อนปิดคลิป ยกจักหน่อย ยกจักหน่อย เออ คนหล่อเนาะ โจ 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 โจ
บน เอา รับกัน ฮึบ ฮึบ ฮึบ
อ่ะ อ่ะ โย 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 ฮิปฮอปต้องโย โย ดาวบอกว่าฮิปฮอปต้องโย โย โย
เอาพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วเอาลุกขึ้น มาเลยมามา
คุณครูครับคุณครูผมพักได้ละไปครับคุณครู
บอเดี๋ยวตบท้ายก่อน
ตบท้ายก่อนอีกแล้วคุณครู
แม่นก่อนจะปิดคลิปเอา
<laughs> มีตลอให้เต้นมีตลอให้เต้นเนาะ
มายังมีจะนั่งเร็วก่อนปิดคลิปเร็ว นั่งลงนั่งลงจับยกขาขึ้นจับลงจับนั่งลง นั่งลงจับลงจับ
นั่งลงนั่งลงรอๆนั่งลง
นั่งลง จับนั่งลง
ใส่นั่งลงจังไหนโอ้ยนั่งลงว่ะนั่งลงกลัวสินั่งลงได้นะ
จับ เอายกขาขึ้น จับลงจับ
นั่งลง
จับลงเอายกขาขึ้น
ยกขาขึ้นรอๆลำ
ยกขึ้นลง ยก นั่นยกขาขึ้นกัน
ยกขาขึ้นยกขาขึ้น คุณครูบอกยกขาขึ้นครับ
ยกขาขึ้น ยกขาขึ้น ถนัดก็ดีดีกว่า มันยากไร
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด
ครับสวย
Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ
ครับเสียง
ให้กับน้องดาวด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ
ครับ เสียง ครับ
สวัสดีครับ